วันนี้นะคะพาไปดูชาวบ้านค่ะ ซึ่งได้ปลูกไผ่แซมในสวนยางพาราของตัวเองนะคะ ซึ่งก็ทำให้น้ำยางพารามีปริมาณที่เพิ่มขึ้น แถมรายได้จากการปลูกไผ่ค่ะ ได้อีกเดือนละหลักหมื่นบาทนะคะ นายกิติพรหมขจรค่ะ ซึ่งเป็นเกษตรกรในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลค่ะ ได้ปลูกไผ่ในสวนยางพาราพื้นที่ 3 ไร่ในหมู่ที่ 8 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลค่ะ หลังจากปลูกยางพาราได้ 3 ปี ระหว่างรอยางตัดกรีดนะคะ จึงปลูกไม้ไผ่ผากระหว่างร่องยางพารา เมื่อได้เวลาเปิดกรีดหน้ายางนะคะ ไม้ไผ่ก็ได้ใช้งานค่ะ เมื่อได้เวลาเปิดกรีดหน้ายางนะคะ ไม้ไผ่ก็ได้ใช้งานพร้อมๆกัน แต่ผลพวงจากการปลูกไม้ไผ่ทำให้ยางพารามีน้ำยางเข้มข้นขึ้น น้ำยางออกมามากขึ้นถึง 100%ค่ะ และหน้ายางก็ไม่ตายนึ่งไม่มีเชื้อรา เพราะใบไผ่มีเชื้อราไตรโคเดอร์มา ป้องกันหน้ายางตายนึ่งและเป็นปุ๋ยอย่างดี แถมยังมีรายได้จากการขายต้นไผ่อีกด้วยค่ะ นายกิติพรหมกจรนะคะบอกว่ามีความรู้เรื่องไผ่อยู่แล้ว ซึ่งไผ่มีประโยชน์มาก ส่วนใหญ่นะคะจะไปหาไผ่ป่าซึ่งเป็นพื้นที่รกตัดยาก เห็นว่าระหว่างร่องสวนยางพาราสามารถปลูกไผ่ได้จึงเลือกปลูกไผ่ผาก ซึ่งไผ่ผากนะคะนำไปใช้ทำเป็นราวยาง ในโรงรมยางซึ่งใช้ไม้ไผ่นี้เท่านั้น นอกจากนี้สามารถใช้ในอุตสาหกรรมทำแมงกะพรุนและทำกระต๊อบทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่ทำได้หลากหลายโดยความยาวของไม้ไผ่ขนาด1เมตร85ถึง1เมตร90นะคะ อยู่ที่ลำละ9ถึง12 บาท เวลามาตัดก็ง่ายรวมทั้งสวนยางพาราเองก็ได้ประโยชน์จากน้ำยางได้มากขึ้น ปกติยาง3ไร่น้ำยางพาราได้ 30 กิโล แต่ในส่วนของตัวเองจะได้น้ำยางสดถึง 50 กิโลกรัมค่ะ เพราะใบไผ่เป็นปุ๋ยอย่างดีและทำให้ยางไม่เป็นเชื้อรา ไม่ต้องเสียเวลามาตัดหญ้าเพราะใบไผ่ปกคลุมหญ้าไม่ขึ้น และรักษาความชื้นในสวนยางได้ดี และได้เปรียบเทียบระหว่างสวนที่ไม่ได้ปลูกไผ่และสวนที่ปลูกไผ่นะคะ น้ำยางต่างกันเยอะนะคะ สวนไผ่ที่ปลูกประมาณ 80 กอ สามารถมีรายได้เสริมขึ้นมาเดือนละประมาณหลักหมื่น ซึ่งไผ่สามารถขายได้ทุกวันเพราะมีความต้องการมาก แต่ทางคุณพี่กิติผลิตให้ไม่ทัน ถือว่าการปลูกไผ่ในร่องสวนยางพาราเป็นอีกรายได้เสริมที่ดีอีกทางหนึ่ง เพราะไม่ต้องดูแลมากเอื้อประโยชน์ให้กันและกัน ซึ่งตอนนี้หลายแห่งก็พยายามที่จะหารายได้เสริมในสวนยางพารา ไผ่ถือเป็นทางเลือกที่ดีอีกชนิดหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่มีใครทำกันค่ะสำหรับร่องในสวนยางพารานะคะ เกษตรกรชาวสวนยางหลายคนค่ะ ก็มีการปรับนะคะเพื่อสร้างอาชีพเสริมให้กับตัวเอง